นุศราต้อมคำหนึ่งเดียวจากไทย หลายคนยังไม่รู้นุศราลูกยางสาวไทยได้รับเกียรติสำคัญในโอลิมปิก 2024 นี้ ได้รับเกียรติสำคัญในโอลิมปิก 2024 ที่ผ่านมา แม้ว่านุศราต้อมคำนั้นจะห่างหายจากการลงเล่นวอลเลย์บอลในบ้านเราไปนานสำหรับซาร่า นุศราต้อมคำ อดีตมือเซตทีมชาติไทยที่ถูกเชิญไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ 2024 โดยลูกยางสาวไทยได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ให้เป็นตัวแทนนักกีฬาลูกยางทำหน้าที่ทูตในการทำพิธีเคาะไม้ 3 ครั้ง ก่อนเริ่มการแข่งขัน ซึ่งทุกชนิดกีฬาในโอลิมปิกจะคัดเลือกนักกีฬาระดับตำนานชื่อดังของแต่ละชนิดกีฬามาทำหน้าที่ดังกล่าว สำหรับการเคาะไม้ 3 ครั้งนั้นเรียกว่า Le Tour de Cop ถือเป็นธรรมเนียมที่ใช้กับงานแสดงละครเวทีของฝรั่งเศสมาก่อน โดยจะมีการเคาะพื้น 3 ครั้ง เป็นสัญญาณบอกผู้ชมว่าการแสดงจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งนุศราต้อมคำได้รับเกียรตินั้นในการแข่งขันประเภทวอลเลย์บอลชายหาด และวอลเลย์บอลหญิงในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วย สำหรับนุศราต้อมคำกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆทั่วโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามแข่งขัน โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเธอก็เพิ่งจะได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ให้ติดทำเนียบ 100 นักตบที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ 10 ปี ตั้งแต่ปี 2010 จนถึง 2020 ภายใต้แคมเปญ Roster 100 โดยในช่วงตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา ชื่อของนุศราต้อมคำได้รับการยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมาก ด้วยการเป็นมือเซตอันดับต้นๆของโลก แถมมีประสบการณ์เดินทางไปเล่นในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นสเปน สวิส อาเซอร์ไบจาน ตุรกี และสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับนุศราต้อมคำและนักกีฬาสาวไทยเป็นหนึ่งเดียวในครั้งนี้ด้วย เรียกได้ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเลยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ